สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับคือคลิปนี้คือผมทั้งตั้งใจทำให้พี่ทั้งสองท่านนะฮะที่ส่งของมาให้ผมเลยนะครับแล้วก็ส่วนคลิปมีดนั้นเดี๋ยวจะ on air เวลา 8:30 น.นะครับคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีแบบ มันเกิดเหตุขัดข้องในเรื่องของ ในส่วนของแอปพลิเคชันนิดนึงนะครับผม อันนี้เป็นพี่เรืองยศส่งมาให้นะครับขอบพระคุณพี่เรืองยศตุ้มเพชรมากๆนะครับ และอันนี้จะเป็นของ คุณพี่สุทธิพรนะได้ส่งมาให้ผมนะครับผมจะเป็น คุณพี่สุทธิพรสุขอำไพจิตนะครับเล่มนี้นะไม่ใช่เล่มนี้ชิ้นนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนแล้วกันนะครับไม่แน่ใจพี่ส่งอะไรมาให้นะคุณผู้ชม คือ FC เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าจะเป็นมากกว่า FC แล้วนะครับผมคือเป็นมาก มากกว่าเยอะเลยอะเราไม่เคยรู้จักกันนะครับแต่พี่เขามีน้ำจิตน้ำใจส่งของมาให้นะครับหลายๆท่านนะคุยกันทุกวันนี้ผมโทรไปถามสารทุกข์สุขดิบบางทีแบบหายไปนานๆผมก็โทรไปถามนะครับว่าทำไม พี่เขาหายไปนะครับอันนี้จะเป็นพระนะครับผม โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะครับคือผมไม่ได้ต้องการที่จะแบบให้ใครส่งของอะไรมาให้นะแต่ว่าพี่เขาตั้งใจส่งมาให้เพราะว่าอยากให้ผมนะค้าขายดีๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีราคาแพงก็ได้นะครับของที่พี่ส่งมาให้เนี่ยคือผมน้อมรับไว้ทุกชิ้นนะครับมันจะมีมูลค่าหรือไม่มีมูลค่าเนี่ยคือผมก็รับด้วยความซาบซึ้งใจนะครับผมเนี่ยนะฮะ จะเป็นหลวงพ่อนะทั้งสองท่านเลยนะครับเป็นพระครู ทองสุขนะครับ อินทรโชโตเนี่ย เป็นเงินกับทองนะครับผมขอบพระคุณพี่มากๆเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยแล้วก็คุณพี่เรืองยศตุ้มเพชรนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงแล้วกันครับ แต่ว่าพี่ๆทุกท่านอย่าส่งอะไรไปกวนคุณพี่เรืองยศนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ผมต้องเซ็นเซอร์ที่อยู่นิดนึงนะฮะเมื่อกี้ลืมไปนะ แบร์ที่อยู่มา จะเป็น อ๋อเป็นพยัญนะครับ พยัญเนี่ย พี่เรืองยศส่งให้โอ้โห คุณพี่เรืองยศเนี่ยส่งมาที่ผมบ่อยมากนะเดี๋ยวผมต้องเอาไปติดไว้ที่ร้านนะครับผม นี่นะครับผมก็แทนคำขอบคุณเลยนะครับผมเนี่ยจะขออนุญาตใช้ช่องคลิปวิดีโอนี้ในการขอบคุณพี่เลยแล้วกันนะครับที่ส่งของมาให้ทั้งสองท่านนะครับผมก็ขอให้พรใดอันประเสริฐของพี่ทุกท่านนะครับที่อวยพรมาให้ผม นะครับผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นดลบันดาลให้พี่ทั้งสองท่านนะครับแล้วก็พี่อีกหลายๆท่านที่เป็น FC ที่ติดตามผมนะครับผมก็มีความสุขความ ยินดียิ่งขึ้นไปนะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณครับ